วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ หลั่งเลือดทาแผ่นดิน โดยสยุมภู ทศพล อากาศหนาวอย่างจับใจ ผมกับ Battle Chief นั่งเบียดกันอยู่ในหลุมเพลาะเสื้อแจ็คเก็ตฟิลที่สวมติดตัวมา ช่วยอะไรไม่ได้เลยในสภาพอากาศเช่นนี้ บนยอดเนินที่ทหาร vietnam เหนือ ตั้งหน่วยตรวจการอยู่ปรากฏแสงสว่างไสวรู้สึกว่าพวกมันไม่ต้องซ่อนพรางที่ตั้งกันเหมือนกับทุกคราว ซึ่งตามปกติแล้วแสงไฟในเวลากลางคืนเป็นของต้องห้ามสำหรับทหาร vietnam เหนือเอาเลยทีเดียว อากาศที่หนาวอย่างเหลือหลาย และอีกอย่างหนึ่งพวกมันคงจะพากันคิดว่าแทบทุกตารางนิ้วของภูมิประเทศของสนามบินซำทอง ตกอยู่ในความยึดครองของพวกมันจนหมดสิ้น นอกจากนั้นกองพันทหารรับจ้างของฝ่ายเรา ที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ใกล้กับมันที่สุด ก็อยู่ห่างออกไปถึง 15 กิโลเมตร มันก็เลยทำอะไรได้อย่างสบายใจ ถึงกับก่อไฟผิงกันอย่างสนุกสนานบนยอดเนินที่สูงเสียดฟ้านั่นเอง ไอ้กองไฟที่มันจุดผิงไฟนี่เอง ที่พวกทหารรับจ้างตรวจการเห็นอยู่แทบทุกคืน แสงของมันที่สาดออกไปรอบทิศเป็นระยะทางไกลๆทำให้ฝ่ายเราประเมินกำลังพลของมันผิดจากความเป็นจริงอยู่เสมอ ดูอย่างง่ายๆนะ ทั้งที่เมื่อตอนเย็นเราเห็นพวกมันอยู่เพียง 6-7 คนเท่านั้นเอง Battle Chief บ่นพึมพำออกมาพร้อมกับตะแคงหูตั้งอกตั้งใจฟังบางสิ่งบางอย่างด้วยท่าทางเอาจริงเอาจัง จนผมอดสงสัยไม่ได้ จึงถามออกมา อะไรเหรอครับ รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงเครื่องบินที่บินอยู่สูงเอามากทีเดียวเลย คุณบิ๊กแมนลองเรียกดูสิครับ บางทีอาจโชคดีติดต่อได้ ผมดึงสายอากาศออกจนสุด พร้อมกับกดสวิตช์เรียกขานออกไปเป็นภาษาอังกฤษ มันเงียบไปชั่วครู่ เงียบเสียจนผมอดใจหายไม่ได้ เกือบจะปิด volume อยู่แล้ว ก็เลยลองเรียกขานออกไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มีเสียงแว่วๆตอบมาทันควันทำให้ Battle Chief ตาสว่างขึ้นมาทันที เขาแย่งวิทยุไปจากผม และเริ่มพูดรหัสที่ผมไม่เข้าใจอยู่พักใหญ่ ก็ปิดวิทยุหันมากระซิบกับผมค่อยๆ เครื่องสติงเกอร์จะบินไปทำงานให้กับ BC 615 ที่เชียงลม ผมแจ้งให้เขาทราบขณะนี้กำลังติดต่อให้ Border Control ทราบที่ตั้งของเรา ผมกำชับว่าวิทยุของผมทาง Border ไม่ได้ยิน เขาจะเรียกมาอีกครั้งเมื่อ Border ทราบเรื่องของเรา ขณะนี้สติงเกอร์ขอเวลาไปทำงานตามคำร้องขอของ BC 615 เมื่อเสร็จธุรกิจจะกลับมาช่วยติดต่อให้อีกครั้ง ผมถอนหายใจออกมา ความอึดอัดที่สุมอยู่ภายในหัวสมอง รู้สึกจะผ่อนคลายไปเกือบหมด ถึงแม้เหตุการณ์ภายภาคหน้า ยังทายล่วงหน้าไม่ถูก เท่าที่ ซี ไอ เอ สามารถติดต่อกับผมได้ ก็นับว่าความหวังที่ริบหรี่ของผม ก็เริ่มจะมีความหวังขึ้นมารางๆดวงของเราทั้งสองคนยังไม่ถึงที่ฟลุกแท้ๆที่บังเอิญติดต่อได้ผมบ่นพึมพำออกมาพร้อมกับยกมือขึ้นกอดอกคางกระทบกันด้วยความหนาวเหน็บที่นับจะทับทวีขึ้นทุกขณะเสียงเครื่องบินเงียบหายไปจากท้องฟ้า ความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่กองไฟบนยอดเนินเพิ่มความสว่างไสวยิ่งขึ้นกว่าเดิมบางครั้งก็มีเสียงหัวเราะที่ประสานกันดังแว่วๆลงมาให้ได้ยินอย่างถนัดหู วิทยุที่ผมเปิดวอลลุ่มทิ้งเอาไว้ส่งเสียงสู้ซ่าแบทเทิลชีฟเพ่งสายตามองวิทยุอย่างกระวนกระวายใจเวลาผ่านไปเหมือนกับการรอคอยคือการทรมานที่สุดในโลกทุกช่วงวินาทีที่ผ่านไปเหมือนกับเข็มนาฬิกามันจะเดินย้อนหลังแบทเทิลชีฟดูนาฬิกาพายน้ำที่ข้อมือไม่รู้ว่ากี่ครั้งเขาสะดุ้งจนสุดตัวเมื่อมีเสียงเรียกชื่อรหัสเป็นตัวเลขดังแว่วออกมาจากหูฟังของวิทยุ HT2 การติดต่อวิทยุได้ดำเนินต่อไปอีกเสียงหึ่งๆของเครื่องบินปรากฏอยู่สูงลิบแบทเทิลชีฟใช้เวลาในการพูดวิทยุนานเป็นประวัติการณ์จนในที่สุดเสียงเครื่องบินก็หายไปจากท้องฟ้า แบทเทิลชีฟปิดวิทยุยกนาฬิกาขึ้นมาดูกล่าวออกมาอย่างเป็นงานเป็นการ ผมใช้เวลาชั่วโมงเต็มๆเลยกองบก.ล่องแจ้งส่งแผนการมาแล้วครับ แถมกำชับให้ตรงต่อเวลาเสียด้วยพรุ่งนี้ตอน 8 นาฬิกาให้พวกเราแฝงกายลงไปบริเวณที่เครื่องบินตกให้ได้ chopper จะเสี่ยงลงมารับ พร้อมด้วยการคุ้มกันของ T28 3 เครื่องผมกะถอดรหัสเกือบไม่ออกต้องทวนข่าวอยู่ตั้ง 3-4 เที่ยว นอนพักเอาแรงดีกว่าครับ2 ชั่วโมงต่อไปผมจะปลุกคุณ ผมฟุบนอนลงไปกับหลุมเพาะหดตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ความอ่อนเพลียทำให้ผมเผลอหลับไปจนได้ ตกใจตื่นขึ้นมาที่ไหนได้แบทเทิลชีฟนอนกลนอยู่ข้างๆนั่นเอง กองไฟบนยอดเนินดับลงไปแล้วท้องฟ้าชักจะสว่างขึ้นทุกที ยกนาฬิกาขึ้นมาดูก็เพิ่งจะ 4:30 น.เท่านั้นเองก็เลยนอนเอนกายฟังเสียงแมลงกลางคืนกรีดปีกร้องเพลงจนกระทั่งม้อยหลับต่อไปอีกคราวนี้ผมกับแบทเทิลชีฟตื่นขึ้นมาพร้อมๆกันทีเดียวก่อน 6:30 น.ผมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากฐานร้างไต่เขาลงมายังถนนที่มองเห็นลิบๆอยู่เบื้องล่างอย่างระมัดระวังทั้งๆที่อากาศหนาวจนคางสั่น เพียง 20 นาที เหงื่อของผมก็ออกมาชุ่มไปหมดก่อนจะขึ้นไปบนถนน ผมชี้ให้แบทเทิลชีฟดูรอยรองเท้ายางที่ปรากฏรอยสับสนอยู่บนพื้นถนน พร้อมกับกระซิบออกมาเบาๆหน่วยลาดตระเวนของมันออกมาค้นหาพวกเราทั้งคืนเลย ถ้าซ่อนอยู่ในรูที่หุบข้างล่างป่านนี้เสร็จพวกมันแล้ว รู้สึกว่าพวกมันจะเพิ่งกลับเข้าฐานก่อนสว่างนี่เอง สังเกตดูรอยเท้ายังเปียกน้ำค้างอยู่เลยบิ๊กแมนจะเดินลงไปตามถนนหรือว่าจะตัดเขานี่ลงไปครับผมคิดว่าเดินบนถนนคงจะไม่ปลอดภัยแน่ๆบนถนนน่ะปลอดภัยจากกับระเบิด 100% แต่จะรอดจากสายตาของพวกมันหรือไม่เนี่ยนี่แหละครับปัญหาส่วนลัดลงไปทางไหล่เขาอะดวงไม่ดีจากเคโมคุณกับผมก็สวัสดีกันเท่านั้น ผมว่าเราสองคนลองวัดดวงกันเอาไหมครับแบทเทิลชีฟ ตกลงครับบิ๊กแมน ไหนๆก็เสี่ยงลงมาถึงขนาดนี้แล้วผมว่าตัดมันลงด้านนี้แหละครับ ดวงจูก็ยกประโยชน์ให้พวกมันไป พอพูดจบ Battleship ก็นำหน้าผมปีนลงมาจากถนนลงไปยังหุบเบื้องล่างทันทีแสงอาทิตย์ที่เริ่มสาดลำลงมาเหนือยอดไม้ ภูมิประเทศที่ผมกำลังไต่เขาลงไป หนาทึบไปด้วยต้นไม้ที่ขึ้นอย่างเบียดเสียดเยียดยัด บางครั้งผมก็ยังต้องบุกตะลุยเข้าไปในดงเสือหมอบที่สูงท่วมหัวอาศัยเข็มทิศแบบนาฬิกาที่ผูกเอาไว้ที่ข้อมือทำให้การเดินทางไปยังสนามบินซำทองของผมตรงทิศทางแทบจะเป็นเส้นตรงเอาเลยทีเดียว ไม่ถึง1 ชั่วโมงผมก็ต้องไต่เขาขึ้นไปหาขอบถนนที่มองเห็นอยู่เหนือศีรษะ จากขอบถนนผมต้องหลบซุ่มดูเหตุการณ์ไม่ต่ำกว่า20 นาที ต่อจากนั้นก็คลืบคลานข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม สงบนิ่งอยู่ชั่วครู่ก็ส่งสัญญาณให้ Battleship ข้ามถนนเข้ามาสมทบกับผม พอผมกับ Battleship คลานเข้าไปหลบอยู่ในรูข้างถนนไม่ถึง5 นาที กลุ่มทหาร vietnam เหนือ5 คน ก็เดินเอ็ดโตรมาตามเส้นทางที่หักเกือบจะเป็นข้อศอกใกล้ขุมเข้ามาทุกทีเกือบแล้วไหมล่ะถ้าผมเดินตามถนนลงมาจากเนินเดลต้าอินเดีย พวกทหาร vietnam เหนือที่เดินล่วงหน้าผมมาก่อน เกิดนั่งหยุดพักเหนื่อยขึ้นมาแล้วเกิดจ้าเอกกับพวกผมขึ้นมา เรื่องมันก็เรียบร้อยไปเท่านั้น ป่านนี้ผมคงจะโดนมัดอกแอ่นไปขังอยู่ในถ้ำหน้าสนามบินซำทองก็ไม่รู้การลงมาทางลัดทำให้ผมคลาดกับพวกมันอย่างหวุดหวิดที่สุด เสียงพูดคุยของพวกมันใกล้เข้ามาทุกที ผมนั่งใจเต้นตึกๆกลัวพวกมันจะมองเห็นความผิดสังเกตบนพื้นถนนเพราะร่องรอยที่ผมคลานข้ามถนนยังปรากฏอยู่อย่างถนัดชัดเจน โชคดียังเป็นของผมอีกเช่นเคยพวกมันเกิดคุยกันเพลินจนไม่ได้สังเกตสิ่งผิดปกติดังกล่าวพอร่างของพวกมันทั้ง5 คนลับไปจากโค้งถนนข้างหน้า ผมก็สะกิดให้ Battleship ติดตามพวกมันไปอย่างระมัดระวังพอพ้นจากโค้งถนนก็มองเห็นสนามบินซำทองโผล่อยู่เบื้องหน้า ซากเครื่องบินตรวจการของผมถูกไฟเผาผลาญไม่มีชิ้นดี อำนาจของไฟลุกลามไหม้กองไม้ที่สลักหักพังหมดไปทั้งแถบกลุ่มทหาร vietnam เหนือเดินตัดสนามบินมุ่งหน้าเข้าไปยังหอบังคับการบินที่เอียงกระเท่เร่อยู่ขอบสนามผมกับ Battleship แฝงกายรอกำหนดการอยู่ณบริเวณซากเครื่องบินนั่นเองอีก2 นาทีจะ8 นาฬิกาก็ยังไม่เห็นวี่แววของ chopper ผมขยับสายอากาศออกครึ่งหนึ่งเปิด volume พยายามฟังสัญญาณเรียกขานจากเครื่องบิน 8 นาฬิกา T28 3เครื่องโผล่พรวดออกมาจากร่องสันเนินที่ต่อกันระหว่างเนินสกายไลน์ 1กับเนินสกายไลน์ 2มันแตกฝูงออกมาบินโฉบสนามบินพร้อมกับสาดปืนกลอากาศเข้าไปในบริเวณที่ผิดสังเกต ทั้ง3เครื่องทยอยสาดกระสุนเข้าใส่เป้าหมายเหมือนกับจะเป็นแผนการโจมตีลวง ทั้งที่ได้วางกันเอาไว้แล้ว chopper ชนิดฮิวอี้บินมาจากเนินทันเดอร์ Battleship แย่งวิทยุออกไปจากผมตะโกนบอกตำแหน่งที่อยู่ของตนเองให้นักบินทราบ chopper บินตรงเข้ามาอย่างรวดเร็ว Battleship ผุดลุกขึ้นจากท่าหมอบหันมาลากข้อมือผมควบจีไปยังรันเวย์ที่อยู่ห่างออกไปข้างหน้าประมาณ40 เมตรพอผมวิ่งพ้นซากเครื่องบินเจ้าปืนกลเบาที่ซุ่มอยู่ที่หอบังคับการบิน ก็เริ่มโปรยห่ากระสุนเข้าทักทายผมทันที แนวกระสุนเจาะพื้นรันเวย์จนเศษยางแอสฟัลต์กระจุยกระจายปลิวว่อนห่างจากผมไม่ถึง20 เมตรพอ chopper บินวนเวียนอยู่เหนือศีรษะก็โดนปืนกลเบากระบอกดังกล่าวพ่นกระสุนเข้าสกัดจนต้องบินหนีออกไปตั้งหลักอยู่ไกลลิบเจ้าที28ทั้ง3ตัวก็เลยถลาเข้ารุมกินโต๊ะเป็นการใหญ่ แทนที่มันจะยุติการต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่เปล่าหรอกครับพวกมันต่อสู้อย่างถวายชีวิต ด้วยปืนกลเบาเพียงกระบอกเดียวเท่านั้น มันยิงเสียจนเจ้าที28ตัวต้องผงะถอยจากการต่อสู้บินร่องแร่งกลับไปล่องแจ้งอย่างทุลักทุเล เนื่องจากถูกกระสุนเข้าที่เครื่องยนต์เข้าพอดิบพอดี นักบินที่28ก็เลยตัดสินใจถล่มจรวดเข้าไป2ลูกซ้อนๆ จึงสามารถยุติเจ้าปืนกลกระบอกนั้นลงได้ทหาร vietnam 6-7 คนแตกฝูงออกมาจากที่กำบัง ทิศทางของมันก็คือ บริเวณที่ผมกำลังยืนอยู่กับ Battleship ผมกระชากเจ้า.45ออกมากระชับอยู่ในอุ้งมือก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้ผม กระสุนปืนกลอากาศจากที่28ก็สาดเข้าใส่เป็นห่าฝน3คนแรกที่อยู่หน้าสุดทะลึ่งแอ่นขึ้นสุดตัวและล้มกลิ้งลงกับพื้นรันเวย์อีก4คนวิ่งอ้อมโค้งเข้ามาทางท้ายสนามบินก็เลยเจอกับกระสุนขนาด.223จากที่28เข้าไปเต็มเป่านอนสุมระเนระนาดอยู่ข้างๆขอบสนามบินนั่นเองฮิวอี้ร่อนลงแตะพื้นผมกับ Battleship วิ่งควบจีเข้าไปหายังไม่ทันถึงเครื่องก็ปรากฏเสียงดังสนั่นหวั่นไหวที่พื้นรันเวย์ห่างจาก chopper ไม่ถึง40 เมตร chopper ดึงเครื่องขึ้นทันทีผมกับ Battleship กระโจนเกาะขอบประตูได้อย่างมินเมเต็มทน ผมดึงข้อมือขึ้นไปได้ก่อน Battleship ยังห้อยต่องแต่งอยู่ข้างล่างเสียงระเบิดแวดที่สองก็คำรามดังขึ้นอีกครั้ง chopper ดึงเครื่องสูงขึ้นทุกทีผมใจหายวาบกลัว Battleship จะหลุดลงไปข้างล่างผมฟุบตัวลงกับพื้นห้องโดยสารพร้อมกับชะโงกหน้าลงไปดู Battleship ยังคงห้อยโตงเตงอยู่อย่างน่าหวาดเสียว ร่างของเขาแกว่งไปมาทำท่าจะร่วงลงไปตั้งหลายครั้งผมเอื้อมมือลงไปให้ Battleship จับ เขาปล่อยมือจากขอบประตูด้านล่างจับข้อมือผมได้อย่างหวุดหวิดพนักงานเปิดปิดประตูก้มลงมาช่วยผมอีกแรงหนึ่งหลังจากออกแรงดึงกันอย่างทุลักทุเล ผมก็สามารถดึงร่างของเขาขึ้นมาพาดที่ขอบประตู ต่อจากนั้นพนักงานเปิดปิดก็ลากร่างของเบทเทิลชีฟเข้าไปนั่งพิงเก้าอี้หายใจฟืดฟาดด้วยความเหนื่อยอ่อน ผมเพิ่งสังเกตเห็นโคนขาซ้ายของเขาเลือดทะลักซึมออกมาจากกางเกงเหมือนกับสายน้ำคุณโดนระเบิด ผมอุทานออกมาด้วยความตกใจครับคงจะเป็นตอนที่ RPG ของพวกมันระดมยิง chopper ของเรา2นัดนั่นแหละรู้สึกชาที่โคนขาแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลยช่วยห้ามเลือดให้ผมด้วยครับ ผมเอื้อมมือรับผ้าผูกคอจากพนักงานเปิดประตู และเอามาพันเหนือโคนขา ขันชะเนาะด้วยปลอกของแฟกระทุงเพียงชั่วครู่เลือดที่ทะลักก็เบาบางลงไป เดชะบุญเหลือเกินในขณะที่ chopper กำลังจะบินลงไปรับพวกผม ก็โดนทหาร vietnam เหนือระดมยิงด้วยจรวด RPG 2 นัดสะเก็ดระเบิดชิ้นหนึ่งเฉือนเข้าตรงโคนขาของแบทเทิลชีฟเข้าพอดิบพอดี มันผ่านออกไปโดยไม่ได้กระทบกระดูกแต่อย่างใด ไม่ถึง10 นาที chopper ก็ถึงสนามบินล่องแจ้ง รถพยาบาลจอดรออยู่และแบทเทิลชีฟก็นอนยิ้มอยู่บนเปลสนามแถมสั่งเสียผมอย่างดิบดี บิ๊กแมนแผลขนาดเนี้ยพวกมันหยุดผมไม่ได้หรอกครับไม่ถึง4 อาทิตย์ผมก็บินไอ้ปากหมาเครื่องใหม่ได้แล้วว่างๆไปเยี่ยมผมที่อุดรบ้างนะบอกโวยด้วยว่าผมบาดเจ็บผมลาก่อนนะครับ ถึงแม้จะบาดเจ็บแต่แบทเทิลชีฟก็ไม่ไหวที่จะวานให้ผมส่งข่าวให้สาวแมวเจ้าของนามโวยทราบ ผมก่อรถพยาบาลไปดูอาการของแบทเทิลชีฟที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วงเมื่อเขาได้รับการปฐมพยาบาลขั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปรักษาที่อุดรทันทีเครื่องคาริบูบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแบทเทิลชีฟสหายร่วมตายชั่วคราวของผมกำลังจะได้ไปพักฟื้นเพราะได้รับบาดเจ็บจากอำนาจของ RPG ส่วนผมต้องนั่งเขียนรายงานเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งได้รับอุบัติเหตุถูกยิงตก พร้อมด้วยผลของการลาดตระเวนเกือบ10หน้ากระดาษ ซี ไอ เอ ตื่นเต้นกับข่าวกรองชิ้นล่าสุดของผมอยู่มากทีเดียว ภูมิประเทศดังกล่าวถูกนอร์แมนซึ่งทำหน้าที่เป็นเสนาธิการของ ซี ไอ เอ ซักไซไล่เลียงอย่างละเอียดถี่ถ้วน จนผมคิดอยู่ในใจว่าไม่ช้าก็เร็วผมเห็นจะต้องถูกส่งไปปฏิบัติงานยังพื้นที่ดังกล่าวแน่นอนคืนนั้นผมได้ free day 1คืนกับอีก1วัน สถานที่พักผมมีโอกาสเลือกถึง3แห่ง เวียงจันทร์หลวงพระบางและอุดรนครเวียงจันทร์เห็นจะพอทีสำหรับผม หลวงพระบางก็เงียบเกินไปสำหรับคนดอกทองอย่างผมตกลงผมก็เลยต้องกลับมากินของเก่า กระโดดเกาะเครื่อง C123 แวบเข้าอุดรเที่ยวบ่ายวันนั้นเอง สมบัติยืนรอผมอยู่ที่ airport มันลากมือผมขึ้นไปบนสโมสรของพนักงานแอร์อเมริกัน ผมสังเกตดูมันอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นจนผิดหูผิดตา ผมเผ้าสะอาดสะอ้านเรียบร้อยไม่รกรุงรังเหมือนแต่ก่อน ผมล่อเบียร์กระป๋องก้นคนละเกือบครึ่งโล แล้วสมบัติก็กระซิบกระซาบตามแบบฉบับของมันโอ้ผมรอลูกพี่ตั้งแต่เช้าเลย ทราบข่าวลูกพี่ถูกยิงตก ผมจะเป็นบ้าให้ได้พอตอนสายรู้ข่าวว่าพี่รอดมาได้ผมก็ดีใจมากเลยครับ พี่ ผมสอบ FAG ครั้งแรกไม่ผ่านหรอกครับ ครูฝึกมันจะบ้าตาย เมื่อเห็นผมชี้เป้าให้เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าพอครั้งที่สองภาษาอังกฤษมันกระดิกเข้ารูหูหน่อยอะมันก็สบายบรือไปเท่านั้นแหละ ผมรับประกาศนียบัตรเมื่อตอนเช้านี้เองก็เลยถือโอกาสเลี้ยงฉลองพี่เสียเลย เมื่อผมเลี้ยงลูกพี่แล้วอ่ะคืนนี้เห็นทีจะเป็นวาระโอกาสของพี่บ้างนะครับ <laughs> เงินของผมเหลืออยู่เพียงซาจับเองอ่ะ สมบัติวางแผนจะล้มทับผมเข้าให้แล้ว พบหน้ามันทีไรผมจะต้องมีเรื่องเสียเงินทุกที แต่พอมันหายหัวไป ผมก็อดที่จะคิดถึงมันไม่ได้ สมบัติสำเร็จวิชาผู้นำอากาศยานนาค ตามที่เขาเคยใฝ่ฝันเอาไว้แล้วทุกประการ ผมอดที่จะภูมิใจในตัวของเพื่อนรุ่นน้องไม่ได้ จากอนาคตที่ก้าวเข้าไปในคุกทหารเต็มตัว ผมดึงเขาออกมาพบกับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยรสชาติของความเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริง แถมมีเงินเดือนที่ไม่เลวนัก อนาคตของสมบัติจะต้องโสภายิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอน ตกลงผมก็ต้องล้วมตัวตะลุยเมืองอุดรกับสมบัติเขาอีกจนได้ ครั้งนี้ไม่มีเหตุการณ์ที่นองเลือดเข้ามาข้องแวะอีกแล้ว ผมปล่อยชีวิตยำเป๋กับสมบัติอย่างเต็มที่ ไม่มีใครทราบวันตายนี่ครับ ชีวิตทหารรับจ้างเดนตายอย่างผม รอดตายออกมาจากสมรภูมิได้แต่ละครั้ง ก็นับว่าบุญหัวแล้ว มันเรื่องอะไรที่จะปล่อยให้ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนาน มันวิ่งผ่านตัวเราไปโดยเปล่าประโยชน์ ใช่ไหมครับ